ไปแลทางด้านของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมกำหนดกลยุทธ์ยกระดับระบบวิจัยและนวัตกรรมในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภูมิภาคภาคใต้เชื่อมโยงเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นและก็ระดับประเทศค่ะ แรกแต่วานี้นะคะที่ห้องแกรนบอลรูม 9 โรงแรมบรรจงบุรีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายบรรดาลสถิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเป็นประธานเปิดกิจกรรมกำหนดกลยุทธ์ในการยกระดับระบบวิจัยและนวัตกรรมในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภูมิภาคภาคใต้ภายใต้โครงการการพัฒนาระบบกลไกของอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคเพื่อการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ4ภาคค่ะการมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนุรักษ์ทุ่งทองผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ให้การต้อนรับพร้อมด้วยบุคลากรเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆทางรัฐและก็เอกชนเข้ารวมค่ะ
ครับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเป็นการบูรณาการรวมกันระหว่างทางภาครัฐภาคเอกชนและภาคการศึกษาเพื่อมุ่งพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้นะครับให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมเกิดการเชื่อมโยงเศรษฐกิจทั้งในระดับท้องถิ่นและในระดับภูมิภาครับประเทศนะครับโดยอาศัยอุตสาหกรรมต่างๆในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเศรษฐกิจนะครับหรือว่า พืชเศรษฐกิจนะครับโดยการจัดหลักสูตรการพัฒนางานวิจัยรวบรวมวิเคราะห์นะครับข้อมูลที่สำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ในเชิงยุทธศาสตร์รับชาติระดับภูมิภาครับจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ได้แก่ยุทธศาสตร์การพัฒนาและเป้าหมายของประเทศนโยบายภาครัฐนะครับแนวทางในการดำเนินงานตามนโยบายของภาครัฐรวมถึงกฎระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยให้ภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรเพื่อสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญให้สามารถรองรับการวิจัยชั้นแนวหน้าและการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับรวมถึงนวัตกรรมสู่อนาคตตอบโจทย์อุตสาหกรรมเป้าหมายเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของภาคใต้เราไปฟังเสียงกันเลยครับ
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือเราจะทำแผนนะครับแผนกลยุทธ์ในเรื่องของการขับเคลื่อนตัวระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็มอบให้กระทรวงอวเนี่ยเป็นเจ้าภาพในเรื่องของการ พัฒนากำลังคนนะครับเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยี การวิจัยและพัฒนาแล้วการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนนะครับโดยเป้าหมายสุดท้ายของการจัดงานเนี่ยเราอยากจะเห็นแผนกลยุทธ์นะครับของ SEC หรือว่าเป็น Southern Economic Corridor นะครับ ซึ่งแผนตัวนี้จะเป็นแผนที่จะนำไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่ของระเบียงเศรษฐกิจพิเศษนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เคยมาประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดระนองนะครับที่ครม.ได้ลงพื้นที่ในจังหวัดระนอง แล้วก็เราได้มีการให้อุทยานวิทยาศาสตร์ของภาคใต้ตอนบนก็คือม.วลัยลักษณ์เนี่ยเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนระเบียงเศรษฐกิจพิเศษทั้ง 4 จังหวัดนะครับ อันที่ 2 ที่เป็นวัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของการพัฒนากำลังคนที่มีสมรรถนะสูงนะครับเราเรียกว่าเป็น High High Competency นะครับ คนเหล่านี้เราจะเน้นเรื่อง Oleo Chemical อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวถึงนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาทักษะของกำลังคนด้าน Oleo Chemical นะครับเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ อันดับที่3เนี่ย เราจะพยายามที่จะขับเคลื่อนงานวิจัยนะครับของหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงอวซึ่งมีประมาณ 175 หน่วยงาน ทั้งมหาวิทยาลัย อย่างเช่น สวทชนะครับ แสงซินโครตรอนสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์เหล่านี้ครับเอางานวิจัยแล้วก็เอางานของแต่ละหน่วยงานมาลงในพื้นที่ของระเบียงเศรษฐกิจพิเศษทั้ง 4 จังหวัด เพื่อสร้างความเข้มแข็งนะครับแล้วก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมันเพิ่มขึ้นครับ
ครับก็มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จริงๆเนี่ยเราก็ทำในนามของอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
เรื่องของระเบียบต่างๆซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องมีการ แก้ไขเรื่องของกฎหมายเพิ่มเติมอย่างระเบียงเศรษฐกิจพิเศษเองเนี่ยเราพยายามคิดว่าเราจะใช้กฎหมายนำนะครับในการที่จะเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาใน
ซึ่งเป็น เครือข่ายของอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ เราก็ได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยงานขับเคลื่อนในการทำโครงการนี้ในพื้นที่นะครับ ก็วิธีการก็คือเราก็จะจับมือกันกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยก่อนนะครับที่เป็นเครือข่ายของอุทยานวิทยาศาสตร์
ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษอย่างไรนะครับไม่เป็นไรเนาะ เห็นว่ามีทั้งในเรื่องของการทำเรื่องของ
แล้วก็หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่เพื่อที่จะ
lab building เรื่องของ service standard เราพยายามยกระดับแลบในมหาวิทยาลัยที่เป็นแลบการเรียนการสอนเนี่ยไปสู่แลบของการ
มา จัดกิจกรรมทั้งหมด 4 กิจกรรมสำหรับโครงการนี้นะครับ กิจกรรมที่1 เนี่ยก็คือกิจกรรมวันนี้เป็นเรื่องของการทำแผน
ให้บริการกับผู้ประกอบการนะครับทั่วประเทศนะครับอย่างล่าสุดก็
ในการที่จะยกระดับของการเอา อุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยไปพัฒนาพื้นที่ SEC
เมื่อสองวันที่แล้วก็คุยกับทางมอทักษิณเขาพยายามที่จะพัฒนาเรื่องของยางแล้วก็โพลิเมอร์
มีกิจกรรมหนึ่งเป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพกำลังคนในพื้นที่นะครับ
นะครับแลบที่อยู่ในมอทักษิณในเรื่องของการให้บริการเกี่ยวกับยางและโพลิเมอร์แล้วอยากจะยกระดับแลบตรงนั้นเนี่ยไปสู่การ
แล้วก็ เรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการอะไรต่างๆที่จะตอบโจทย์ของอุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่นะครับซึ่งทั้งหมดนี้
ให้ผู้ประกอบการได้เข้าไปใช้วิเคราะห์ทดสอบแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์สูงขึ้นนะครับเราก็จะ
ก็จะดำเนินการโดยอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์